อันนี้คือสมบูรณ์ครับ ดูลักษณะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาหาบอนนาด่างนะครับ รู้สึกว่าจะร้อนมากครับตอนนี้ครับ นี่ครับ บอนมาแล้วครับดงบอนครับ แต่ยังไม่เจอต้น สวยๆครับ นี่ครับทุกคน ว้าว เจอแล้วหนึ่งต้นนะครับ แต่นิดเดียวนะครับ จะเอาไปหรือไม่เอาไปจะเอาไปหรือไม่เอาไป เก็บไว้ก่อนนะครับ ไปดูต้นอื่นกันนะครับ รู้สึกว่า มีไหมเอ่ยครับ ทุกคนช่วยผมดูด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะลายตาไปหมดแล้วครับตอนนี้ครับ ช่วยหาดูด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะเยอะเหลือเกินนะครับ บอนค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้ครับ โอกาสที่จะเจอก็เยอะเหมือนกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่องตามติดชีวิตบ้านๆนะครับ ดูทุ่งนาไปด้วยนะครับถ้าเบื่อทุ่งนาก็ดูบอนนะครับ สลับกันไปนะฮะ รู้สึกว่าจะร้อนนะครับ ไปต่อนะครับ ถอนหายใจเล็กน้อยครับ ไปต่อครับ ยังไม่เจอนะครับเมื่อกี้เจอต้นหนึ่งแต่นิดเดียวนะครับ ยังไม่เยอะครับ นี่แห้ง นะครับ ไปต่อนะครับ อุ้ย จะมีไหมครับ จะเจอบอนด่างบอนนาด่างสวยๆไหมครับ วันนี้จะเจอไหมนะ หมดแล้วครับทุกท่านครับ นี่นะครับ ตามหา ต่อกันเลยนะครับ ร้อนรู้สึกจะร้อนมากเลยนะครับ เอ๊ะโอ้ทุกคนนะครับโอ้โห สวยงามมากครับ ในที่สุดก็เจอแล้วนะครับ สวยไหมครับ นะครับ เมื่อวานเราไปหาตรงนู้นนะครับ เมื่อวานไม่ได้เข้ามาตรงนี้นะครับ วันนี้เราจะเข้ามาดูอีกช่องหนึ่งนะครับ เมื่อวานเราเจอตรงนู้นนะครับ หนึ่งต้นนะครับ มาดูกันครับ สวยอยู่นะครับแต่ยังไม่ด่างนะครับ ยังไม่ด่างนะครับ ค่อยหาไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนิดๆนะครับ ให้ดูกับสลับกับบรรยากาศทุ่งนาด้วยนะครับ เราก็จะหาบอนไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ รู้สึกว่าบอนเยอะมากเลยนะครับทุกคนเพราะเมื่อวานเราเจอหนึ่งต้นนะครับ แต่เมื่อวานเราเจอที่ช่องนู้นนะครับ ใบนี้ก็สวยนะครับ อุ้ย ไปแล้ว ทุกคน นี่ครับว้าว เจอแล้วครับวันนี้ นี่ครับสวยมากครับ แต่จะใบเล็กกว่าเมื่อวานนะครับเมื่อวานจะโดนตัวอะไรไม่รู้แคะครับ แต่นี่คือสมบูรณ์ครับ ดูลักษณะ สวยงามมากครับ ทุกคน นี่อีกใบหนึ่งครับโอ้โห เมื่อวานเราเจอช่องนู้นนะครับวันนี้เรามาเจอช่องนี้ครับ สวยงามนะครับ ไปครับเราก็จะ จัดการนะครับ สวยงามครับ ติดตามชมคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวจะพามาดูบอนเรื่อยๆนะครับ วันนี้เรา ได้ละ2ต้นนะครับขอจบ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูอีกเรื่อยๆนะครับติดตามชม คลิปได้เรื่อยๆนะครับ และอาจจะ ถ้ามีผู้ติดตาม ครบ 2,000 คนนะครับอาจจะมีการแจกนะครับ ติดตามช่องผมด้วยนะครับจะมีการแจกบอนนะครับบอนนาด่างนะครับ ใครที่ ชอบ สนใจ อย่าลืมกดติดตามนะครับ โหอันนี้ด่างสวยครับสวยสวยครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ นี่นะครับ เราจะไปดูตรงใน สวนปาล์มนะครับ ว่าจะมี บอนนาด่างหรือเปล่านะครับ ไปดูกันครับ บอนเยอะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ โอ้บอนเยอะเลยนะครับ เราไม่รู้ว่าจะมีบอนนาด่าง หรือเปล่า ชึบ ชึบ บอนเยอะเลยนะครับทุกคน บอนทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ดูลักษณะแล้วบอนด่างคงจะไม่มีนะครับ